สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาเอา รังมดแดงนะครับ โดย ไม่ได้นอกน้ำเอาถุงพลาสติกมาคลุมนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี กรรไกร นะครับกรรไกรตัดกิ่งนะครับ แล้วก็มีถุงพลาสติก แล้วก็มี หนังยางนะครับ ก็แต่งซะก่อนนะครับ แต่งกิ่งตัวนี้ซะก่อนให้ มดสองรังนี้ น่าจะ เป็นเป็น รังเดียวกันนะครับ แต่ว่าแยกรังเฉยๆนะครับ ก็ตัดออกซะก่อนนะครับ แต่งกิ่งซะก่อน ให้มัน ถุงพลาสติกสวมง่ายๆนะครับ ในการสวม ก็ สวมเข้าไปครั้งเดียวนะครับ เอาไปเลี้ยงก็ เอาไปเลี้ยงที่ต้นเล็กๆนะครับ เนี่ยครับ สวมเข้าไปครับ สวมพอสวมเข้าไปปุ๊บ โอ้ กล่องหลุดมือพอสวมเข้าไปปุ๊บเราก็ ล็อกตัวนี้ไว้นะครับ ล็อกตัวนี้ไว้ เราเราอาจจะดึงหรือว่าอาจจะตัดก่อนเดี๋ยว ผมต้องวางมือถือก่อนนะครับ เพราะว่า ผมต้องวางกล้องก่อน เพราะว่ามันมันไม่มีมือก็จะอยู่ในลักษณะนี้มดแดงมันก็ออกมาไม่ได้ครับ ก็จะมีอีกรังหนึ่งตรงนี้น่าจะแยกรังนะครับ ก็จะแยกรังกัน เดี๋ยวเช็คดูมันไม่น่าจะมีตัว มันก็มีอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่เยอะ ถ้าเอาไปพร้อมกันมันก็จะกัดกันนะครับ กัดกันแล้วก็ มาผลผลิตมันก็ไม่ออกมานะครับ มันก็จะแยกรังอีกเป็นแยกเป็นสองรังสามรังอีก ก็เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยนะครับ เดี๋ยวเอาไปปล่อยตัวเล็กๆนะครับ เอาไปปล่อยกันเลยนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับ เอามาเดี๋ยวผมจะให้มันมาทำรังตัวนี้นะครับ ก็วางไว้ตรงนี้เลยนะครับ วางไว้เดี๋ยวใบไม้แห้ง มันก็จะขึ้นทำรังตรงนี้นะครับ ก็น้ำก็ ใช้ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนต้นมะม่วงฝั่งนู้นก็ ยังกำจัดมดดำอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักหนึ่งอาทิตย์มาดูผลกันนะครับว่ามันจะขึ้นมา ใบไม้เยอะดีนะครับ ต้นลำไยนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณท่านที่ติดตามและชมแล้วก็ เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ